ต้องยอมรับก่อนว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่พรรคการเมืองเองเนี่ยไม่เคยยกระดับประชาชนไม่เคยกระจายเสียงให้ประชาชนอย่างประชาธิปัตย์เนี่ยวันนี้มาอ้างอย่างน่าอายที่สุด แล้วก็เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ด้วยบุญยอดถิ่นไทยเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเห็นไหมเขาบอกในสิบข้อสิ่งที่อภิสิทธิ์ทำเนี่ยโอ้เป็นเรื่องมหัศจรรย์มากคือให้เงินเดือนอสมคนละหกร้อยบาทต่อเดือน พี่น้องครับอสมย่อมาจากอาสา สาธารณสุขขั้นขั้นมูลฐาน อาสานี่ก็คือต้องทำฟรีถูกไหมพ่อแม่พี่น้องแต่พอทันทีที่คุณไปจ่ายเงินเดือนให้ปั๊บมันจะเรียกว่าอาสาต่อไปได้ยังไง แต่แต่ว่าอาสานี่ในทางต่างประเทศนี่เขาทำได้อย่างนี้คุณอาจจะตอบแทนเขาด้วยเกียรติยศ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือได้รับการยอมรับทางสังคมอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าพอมีเงินเดือนประจำปั๊บเนี่ยคุณจะเรียกอาสาสมัครอีกแล้วเนี่ยมันเรียกไม่ได้ละ เพราะอะไรเพราะว่าคุณไปกินเงินเดือนประจำไง นี่คือสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ทำลายอสมเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนคนเพื่ออะไรเพื่อชนะการเลือกตั้ง เพื่อมาเป็นหัวคะแนนให้ตัวเอง เหมือนกันพ่อแม่พี่น้องครับการเอาเงินคืนให้กับประชาชนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่มันต้องมีขั้นตอนมีกระบวนการที่ทำให้ประชาชนได้ประโยชน์อย่างที่สุด เช่นวันนี้ รัฐบาลบอกว่าเรียนฟรีสิบห้าปีแต่ถามว่าเด็กอีกสามล้านคนที่ต้องออกจากระบบโรงเรียนกลางทางเนี่ยและอยู่นอกระบบโรงเรียนปัจจุบันเนี่ยคนพวกนี้รัฐบาลจะทำยังไง วันนี้มาตีปี๊บอีกโอ้นักเรียนอาชีวะสมัครเป็น สามสี่หมื่นคนถามว่า สมัครแล้วเนี่ยคุณการันตีอะไรว่าจบแล้วมีงานทำ มีอะไรที่จะรองรับอนาคต คือวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราอยู่ภายใต้สังคมที่โฆษณา และการโฆษณานี่เป็นยาพิษที่ทำลายเราอีก วันนี้สิ่งที่พันธมิตรทำได้ มีญาติบอกญาติมีมิตรบอกมิตรมีเพื่อนบอกเพื่อน มีพระที่เรานับถือไปบอกพระก็ได้ เพราะวันนี้ประชาธิปัตย์ ติดบนพระ ค่านิตยภัตในสี่หมื่นรูปประชาธิปัตย์ก็แจก ถามว่าวัดไหนนี่อยากได้เงินประชาธิปัตย์มั่งพ่อแม่พี่น้องช่วยบอกผมหน่อย มีไหมครับพ่อพี่น้อง วันนี้นี่พระในอีสานที่อาจารย์ อาจารย์ชัยพันธ์พูดเนี่ย สิ้นบุญนะครับมีเงินฝากในธนาคารสี่ร้อยล้านบาท ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
พระเขาห้ามจับเงินไม่ใช่เหรอฮะ
แต่แต่พระมีเงินฝากสี่ร้อยล้านบาท อันนี้คือความจริงของสังคมที่สังคมไทยต้องตรวจสอบ มันไม่ใช่ว่าวันนี้เนี่ยพอจะชนะเลือกตั้งปั๊บคุณเอาเงินไปติดสินบนหมด แม้แต่กกตวันนี้ที่อาจารย์ชัยพันธ์พูดเนี่ยมันเป็นเรื่องน่าห่วง ว่ามันไม่ใช่ซื้อเสียงจากประชาชนมันซื้อหน่วยเลือกตั้งเลย ตั้งแต่ส่งกรรมการของตัวเองเข้าไปเป็น อันนี้แหละอันตรายของระบอบประชาธิปไตย และถ้าเขามาภายใต้การซื้อเสียงเขาก็ไม่ได้ต่างจากวงจรเดิมไม่ใจต่างจากวิถีเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือทำลายประชาธิปไตยครับ
ความรุนแรงในพื้นที่น่าห่วงไหมคะตอนนี้การเลือกตั้งในหลายจังหวัดตอนนี้ก็เรียกว่าเขามีการคุมซุ้มมือปืนนะคะแล้วก็มีการขึ้นบัญชีรายชื่อพวกที่เป็นมือปืนรับจ้างกว่าร้อยคนนะคะเหตุการณ์ที่ปากน้ำนะคะที่ คุณประชาประสบดีถูกยิงก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ส่งสัญญาณแล้วว่าการเลือกตั้งน่าจะรุนแรงนะคะแค่ใกล้กรุงเทพแล้วต่างจังหวัดล่ะคะอาจารย์ชัยพันธ์พอจะรู้ไหมคะว่าในพื้นที่ที่ไกลปืนเที่ยงถ้าประชาชนจะช่วยกันสอดสายสายตาดูการทุจริตการเลือกตั้งหมายถึงประชาชนที่บริสุทธิ์ที่อยากเห็นการเลือกตั้งบริสุทธิ์นะคะไม่ใช่ประชาชนที่ถูกเขาซื้อเสียงแล้วนะคะตรงนี้เราจะทำได้ไหมแล้วเราดูแล้วกกตจะมีน้ำยาแค่ไหนที่จะตรวจสอบนะคะการโกงการเลือกตั้งที่มันคงจะเริ่มกันแล้วในขณะนี้นะคะ
อย่าไปพูดถึงเรื่องว่าเขาจะข่มขู่ไหมจะทำอะไรไหมมันเป็นเรื่องธรรมดาทำแน่นอนครับ
อืม
เขาก็ใช้อิทธิพลในท้องถิ่นเนี่ยนะครับเพราะเขตเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งเนี่ยมันอยู่ห่างไกลนี่โดยเฉพาะชนบทเนี่ยกระแสอิทธิพลของกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออบตอะไรต่างๆนะครับเขามีอิทธิพลอยู่เยอะเพราะฉะนั้นระดับเนี้ยมันจะเชื่อมโยงกันไปหมดจากการเมืองประเทศลงไปสู่ระดับจังหวัดระดับเทศบาลระดับอบตแม้กระทั่ง กำนันผู้ใหญ่บ้านยังมีสังกัดเลยครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่มีสังกัดเวลาเลือกตั้งคุณไม่มีคนให้เงินคุณเชื่อไหมครับเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องจ่ายเงินกันหัวหนึ่งหลายร้อยบาทนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นผู้ใหญ่บ้านเลือกตั้งจ่ายเงินกำนันจ่ายเงินอบตต้องเสียเงินเทศบาลไม่มีที่ไหนไม่ต้องจ่ายตังค์เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นมีลูกพี่คุมกันเป็นชั้นๆนะครับชาวบ้านเนี่ยเหมือนกับเขาจูงเข้าไป เมื่อเอาตังค์แล้วเนี่ยนะครับเวลาไปลงเลือกตั้งเนี่ย ผมถึงบอกไงครับหลายคนบอกเอาสตังค์เขาเอาไปแล้วไปเลือกอีกพรรคหนึ่ง เวลาพูดมันพูดง่ายเราอยู่ตรงนี้ แต่เวลาพอชาวบ้านจริงๆเนี่ยเอาเขาไปจริงๆเขานับได้เนี่ยหน่วยนี้มีกี่คนฉันจ่ายตังค์ไปแล้วหัวละห้าร้อยหัวละพันเอาไปแล้วกี่คนไปเลือกแล้วเขานับคะแนนแล้วเขาก็จ้องตานะคอยดูนะมึงเลือกจริงหรือเปล่าออกมาเขาถามลงหรือยังเขาติ๊กเลยนางติ๋มลงไหมเบอร์ไหนนางต้อยลงเบอร์ไหนนางหอยลงเบอร์ไหนในหมีลงเบอร์ไหนในตีลงให้ใคร พวกนี้มันรู้หมดเลยพอกลับมาปั๊บ
รู้หมดเลย
มันเช็คก่อนเรียบร้อยแล้วแล้วไม่ใช่มันรู้อย่างเดียวนะ เจ้าหน้าที่กกตก็บอกด้วยไอ้นี่มันไม่ลงให้ไอ้นั่นน่ะ จะบอกให้เพราะคราวที่แล้วจำได้ไหมครับไอ้กกตที่โดนอะไรโดนที่ติดคุกเพราะอะไรหันข้างหลังนี่ที่เขากาเลือกตั้งอ่ะออกข้างนอกเพราะว่ามันจะได้มองเห็นแม่มึงเอากล้องส่องไอ้นี่กาติ๊กมันกาเลขมันก็รู้แล้วมึงกาตรงไหนปะโถไอ้พวกนี้มันรู้จะตายใช้กล้องส่องเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ดูออกว่าไอ้ใครจะเลือกเพราะฉะนั้นไอ้คนที่เลือกชาวบ้านเขาบอกมึงไม่เลือกนะรับเงินก็ไปแล้วห้าร้อยมึงเสี่ยงกับตายเอาเหรอชาวบ้านก็ไม่เอาแล้วเสี่ยงตายกูก็ต้องไปกาไอ้เบอร์ที่เขาให้ตังมาเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดพูดง่ายพี่น้องรับตังทางที่ดีที่สุดนะครับจะเชื่อทางกองทัพธรรมอย่ารับตังคนชั่วเพราะเงินชั่วเป็นบาปตั้งแต่รับแล้ว ใช่ไหมครับเมื่อคุณไม่รับเขาคุณจะไปกาใครไปกาในหมาในหมีอะไรก็เรื่องของเราใช่ไหมเพราะเราจะไปกาช่องที่ไม่ประสงค์จะเลือกใครเราก็เดินมาองอาจพุงพึงเพอพึงผายใช่ไหมครับจะผายลมด้วยก็ได้ออกมาว่าโอเคหมดเรื่องแล้วใช่ไหมเราก็ไปกาช่องนั้นออกมาแล้วบอกไม่เลือกใครแล้วมึงจะทำไมกูก็แค่นั้นน่ะไม่เดือดร้อนอะไรด้วยใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ต้องไปรับเงินใครเขาแต่ถ้ารับแล้วนี่อย่างที่บอกครับชาวบ้านทั้งเหนือทั้งอีสานนะครับซื่อสัตย์ธรรมะธรรมโมเขามาให้ค่ารถห้าร้อยไปแล้วกำแน่นเลยเบอร์ก็จดไว้ใส่มือด้วยไม่ใส่มือก็ฉีดไว้หรือไม่ก่อนจะเข้ามันก็จะบอกเบอร์ก่อนเบอร์นี้ก็จะเดินท่องไปเลยอย่าไปทักแกนะแกไม่พูดด้วยหรอกเพราะแกกลัวจำเบอร์ผิดเพราะกำตังเขาไว้แล้ว เชื่อเถอะครับเรื่องนี้ยากที่คุณจะไปพูดให้ช่วยสอนผมเนี่ยสอนจนปากเฉียเปียกปากแฉะมายี่สิบปีแล้วที่บอกชาวบ้านว่ารับตังมันแล้วไปกาให้คนอื่นไม่เคยเลยครับมันกายคนที่ให้ตังค์แต่ตังนั้นแหละ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งเดียวที่จะทำได้วันนี้ก็คือว่าอย่าไปรับตังเขา นะครับแล้วก็ไปเดินหน้าอย่างองอาจ สง่าผ่าเผยเข้าไปเลยจ้องเลยตรงไหนที่เขาไม่มีเบอร์อะไรแหละที่เขาให้กาในช่องที่บอกไม่ประสงค์จะเลือกใครตรงนั้นนะครับเป็นสิทธิของคุณเต็มที่นี่คือประชาธิปไตยเต็มขั้นเลยเห็นไหมครับพอไม่ต้องไปห่วงใครทั้งนั้นไม่ต้องคิดมากด้วยไปถึงไม่ต้องเบอร์อะไรไม่ต้องจำอะไรเลยเพราะประเทศชาตินี้ไอ้ชั่วๆทั้งหลายน่ะมันไม่มีอะไรให้คุณพึงจะต้องจำเลยเพราะฉะนั้นเลขทั้งหลายแหล่นะครับเป็นเลขชั่วๆทั้งนั้นใครจะได้เบอร์อะไรช่างหัวมันนะครับไม่ต้องไปสนใจเราเอาไว้ที่ไม่มีเลขไม่มีเบอร์นั่นแหละไปกายช่องนั้นแหละครับแล้วถามว่ามันจะรุนแรงไหมคุณจะนับศพได้เลยจากนี้ไป จนหลังเลือกตั้งแล้วประกาศผลแล้วยังมีฆ่ากันตายอีก เชื่อไหมล่ะครับขนาดอบตมันเข้าไปกราดยิงกันในอบตเลยเพราะว่าอะไรเองโกงข้าชนะข้ามาเองฟ้องข้าโกงเองอะไรต่ออะไรล่อกันยิงกันตายเป็นเบื่อผมบอกใครไปเป็นสมาชิกอบตผัวใครญาติใครไปลงเทศบาลประกันชีวิตให้เยอะๆเพราะโอกาสตายสูงมากเท่านั้นแหละครับก็มีอย่างเดียวก็คือติดหนี้ติดสินเขาก็เอาเงินประกันน่ะนะครับไปใช้หนี้ให้ลูกให้เต้าเข้าไปตายในอบตในเทศบาลน่ะเยอะแยะไปหมดวันนี้ไม่ใช่ทุกไม่ใช่นี้นะครับมันตายกันมาทุกเดือนเราไปดูเถอะครับเดี๋ยวก็ยิงตรงนั้นตรงนี้ สิ่งที่เราพูดก็คือแทนที่เองจะมาห่วงป้าย นายเองเดือดร้อนไม่ใช่ตัวเองเดือดร้อน นะครับคุณตำรวจทั้งหลาย กรุณาไปห่วงไอ้พวกมือปืนนั่นแหละไปดูสิคุณปล่อยยังไงเต็มบ้านเต็มเมือง พี่น้องบางคนบอกข้างบ้านมันค้ายาเสพติดมันปั๊มยาส่งยาขายไปแอบบอกปปสไปแอบบอกตำรวจปรากฏรถตำรวจมาวิ่งเข้ามาเข้าไปในบ้านเลยนึกว่าโดนจับแล้วเปล่าแล้วครับมันมารับตังค์แล้วมันก็ออกไปแล้วมันก็ยังค้ายาต่อไป เนี่ยเขาถามว่าจะทำยังไง ก็ผมก็บอกต้องไปบอกนายอภิสิทธิ์ที่หน้าบ้านเขาสิแต่เขาห้ามเข้าใกล้บ้านแล้วเขาจะไปบอกใครได้ส่งจดหมายไปถึงไหมไม่ถึงแล้วครับบ้านนายกยากจดหมายต้องฉีกซองดูก่อนมียาโลตินส่งไปไหมนายกเปิดแล้วจะโดนเสน่ห์หรือเปล่ามันไม่ถึงง่ายๆหรอกแต่พันธมิตรนะไม่ต้องมีเลขบ้านเลยพันธมิตรเวทีประชาธิปไตยถึงในอะไรในอะไรถึงหมดเลยที่ไปรษณีย์ชั้นยอดของไทยปรบมือให้หน่อยครับ
ส่งมาที่มัคควานอย่างเดียว
เพราะฉะนั้น ส่งมามัคควานอย่างเดียวเวทีพันธมิตรถึงหมดทุกคนเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและสิ่งหนึ่งที่บอกแล้วว่ามันจะต้องเกิดอีกนั่นก็คือเราต้องออกกฎหมาย ไม่ให้มีการค้าอาวุธเด็ดขาดในประเทศนี้ แล้วรัฐมนตรีมหาดไทยเสือกเปิดร้านค้าอาวุธมากมายทั้งๆที่เขาหยุดมา ยี่สิบ ปี มันดีหรือมันเลวจะไปเลือกมันไหมไอ้คนอย่างนี้ มันต้องไม่ให้มี บ้านใกล้เรือนเคียงเขาก็ไม่ให้มีอาวุธคุณไปดูลาวเขาก็ไม่ให้มีใช่ไหมเขมรเขาก็ไม่มีพม่าเขาไม่มี ไอ้มาเลเขาไม่มีใครมีจับได้โทษสูงสุดถึงประหารชีวิตแล้วใครมันกล้ามีญี่ปุ่นก็ไม่ให้มีใครมีอาวุธนะครับมีก็พวกแก๊ง อันธพาลยากูซ่าขนาดแก๊งยากูซ่ามันต้องใช้ซามูไรไล่ฟันกันเลยเพราะว่ามันก็ยังกลัวเลยครับเพราะอย่างน้อยโทษอย่างน้อยกว่าการใช้ปืนไปยิงกันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราปล่อยปละละเลยแล้วก็ยิงกันไปเก้านัดคุณสนธิสองร้อยนัดให้ยิงกันอีกสิบคนตายมันก็จับใครไม่ได้เพราะไอ้มือปืนเหล่านี้เขาก็บอกแล้วมีสีทั้งนั้น ช่วยไปดูหน่อยในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอะ ไปรับจ้างมีซุ้มมือปืนกี่คนผู้บัญชาการตำรวจบอกหน่อยสิครับไอ้ร้อยกว่าคนนั่นน่ะมันอยู่ในซุ้มใครที่เป็นลูกน้องคุณบ้างหรือเปล่า ทั้งค้ายาเสพติดทั้งมือปืนตำรวจรู้ทั้งนั้นแหละแต่มันไม่ทำห่วงกับป้ายไอ้สิงสาราสัตว์นั่นน่ะเพราะพ่อมันเดือดร้อนอ่ะ
ค่ะ น่าเป็นห่วงนะคะ ความรุนแรงในพื้นที่ทั้งการฆ่ากันยิงกัน นี่แค่นับศพแรกใช่ไหมคะยังมีอีกหลายศพหลักการเลือกตั้งท้องถิ่นก็ยิ่งรุนแรงไม่ใช่ไม่ใช่เบา แล้วก็หนักหนักกว่าการเลือกตั้งระดับชาติด้วย เรียกว่าคืออบตหลายคนก็มีการยิงกันไปหลายพื้นที่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ดิฉันจำได้ข่าวนี้เรียกว่ายิงกันทิ้งไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ คุณประยูรนะอาจารย์ประยูรเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ว่าสสที่มีพฤติกรรมสีเทานี่คะจากข้อมูลของเอ่ออาจารย์จรัสสุวรรณมาลาบอกว่า เฉพาะที่มีเก็บข้อมูลใน สิบแปด จังหวัดนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะเป็นสสจากสสระบบเขตที่ยังอยู่ในสภาชุดนี้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนมีนักการเมืองสีเทาประมาณ สามสิบห้า คนซึ่งดีกรีแตกต่างกันไปทั้งที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจบ่อนพนันนะคะสสฝ่ายค้านและรัฐบาลด้วยนะคะก็บอกว่าเนี่ยมีหลายอย่างนะคะทั้งอะไรบุกรุกที่สาธารณะนะคะทั้งบ่อนการพนันทั้งทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะคะมีเยอะและทั้งการคอร์รัปชันสสที่ปลอมวุฒิการศึกษามีหมดทุกอย่างนะคะอันนี้แค่มีข้อมูลยังไม่มีข้อมูลอีกเยอะนะคะซึ่งก็มันสะท้อนเหมือนกับก็เป็นสสที่ฟอกฟอกคนผิดนะคะคนผิดกฎหมายให้ถูกกฎหมาย อันนี้เนี่ย เอ่อคุณประยูรคิดยังไงคะว่าสภาเรากลายเป็นที่ฟอกคนผิดให้เป็นคนถูกกฎหมายแล้วก็ เอ่อเสื้อแดงเนี่ยก็กำลังจะเลือกตั้งปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็มีโอกาสอย่างตู่จตุพรเนี่ยเขาก็หวังว่าเขาคงจะได้ออกมาจากคุกเพราะจากการที่ได้เลือกตั้งในระบบปาร์ตี้ลิสต์เสื้อแดงก็จะออกมาเป็นสสผู้ทรงเกียรตินะคะใส่เสื้อนอกเข้าไปในสภานะคะ ยังมีข้อหาก่อการร้ายแล้วก็ทั้งหมิ่นสถาบันด้วยอย่างนี้มันจะไปรอดไหมคะสภาไทยนะคะ
พ่อพี่น้องครับ เมื่อกี้บทความนี้ได้อ่านนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบคนนี้เขาไปสุ่มมาเนี่ยสามสิบห้า
ค่ะ
คนที่มีพฤติกรรมสีเทาก็คือร้อย ร้อยละยี่สิบ ร้อยคนนี่ยี่สิบคนนี่มีพฤติกรรมที่ไม่น่าเชื่อถือและน่ากลัวคือตั้งแต่มือปืนค้ายาเสพติด บ่อนการพนัน ซึ่งอย่างเนี้ยถามว่า ร้อยหนึ่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เรายังจะยอมให้สภาอย่างนี้เนี่ยมันเป็นตัวแทนประเทศชาติได้อีกหรือพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เราต้องถามใจเราเองแล้ว ว่าที่เราเรียกว่าสภาสรรพสัตว์อ่ะ และพวกนี้คืออะไรตัวแทนของประเทศ หน้าตาของประเทศเพราะภายใต้ระบอบประชาธิปไตยนั้นมีอำนาจบริหารอำนาจตุลาการและอำนาจนิติบัญญัติแต่อำนาจนิติบัญญัติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นผู้ร้าย ถามว่าเราจะออกกฎหมายดีๆได้ไหมเราจะแก้กฎหมายดีๆได้ไหมแล้วเราจะชี้นำสังคมให้เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานอยู่ยังไง ไอ้นี่คือสิ่งที่สังคมไทยต้องถามตัวเองแล้ว
แค่เขาพร้อมอย่าง
เพราะว่าร้อยละยี่สิบนี่พ่อแม่พี่น้องลองดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยไอ้สภาเองเรียกว่าสภาถอยเถื่อนทิพย์ เอาครับมีมีพันธมิตรมาเยอะแยะเลยครับโหวตโนมาจากโคราชจะตบมือแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ มาจากโคราชค่ะต้อนรับพันธมิตรจากโคราชนะคะหลานย่าโมค่ะ
ครับต้อนรับหลานยาโมครับมาเยอะเลยครับวันนี้
ค่ะ มาร่วมกันโหวตโนด้วยนะคะใส่เสื้อโหวตโนด้วยค่ะ
โหวตโนทั้งโคราชเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
หลานย่าโมโหวตโนลูกเดียวอย่างอื่นพูดไม่เป็น
<laughs> นี่แหละค่ะพลังของประชาชนจะเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของประเทศจริงๆนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดเอ่อไปสัมภาษณ์ดร.อาทิตย์อุไรรัตน์นะคะซึ่งก็สัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่ายังเปิดไม่หมดนะคะสัมภาษณ์มายาวประมาณ
พันธมิตรตาคลีตามมา
ค่ะ ค่ะ
โหวตโนเช่นเดียวกันครับ
ค่ะพันธมิตรตาคลีนะคะค่ะ อาจารย์ก็เป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองนะคะสถานการณ์ตอนนี้แม้ว่าจะไปเลือกตั้งอาจารย์ก็คิดว่ามันก็ไม่สามารถชี้ทางออกของประเทศไทย ออกไป กันนะคะออกไปสิบนาที ปล่อยออกอีกสิบนาทีนะคะทยอยออกเรื่อยๆนะคะเพราะว่าระยะเวลามีจำกัดและเดี๋ยวจะได้มาพูดคุยกันต่อค่ะค่ะขอต้อนรับพันธมิตรจากโคราชนะคะค่ะตาคลีค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ตาคลีโคราช
อาจารย์ประยูรจะพูดต่อหรือจะฟังอาจารย์ดรอาทิตย์
ครับ เอาดรทิศตัดดรทิศไปก่อนก็ได้ครับ
ค่ะถ้าดรอาทิตย์พร้อมแล้วเราก็ฉายดรอาทิตย์เลยนะคะสัมภาษณ์ดรอาทิตย์ก็ตัดออกสักสิบนาทีก่อนแล้วกันนะคะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องโหวตโนค่ะกับการเลือกตั้งมันดูแล้วจะไม่มีทางออกของประเทศไทยเลยนะคะ ค่ะ ถ้ายังถ้ายังไม่เสร็จเอออาจารย์ประยูรจะเข้าพูดไปก่อนก็ได้ค่ะ
พ่อพี่น้อง
สถานการณ์บ้านเมืองเราน่าเป็นห่วงนะครับขณะนี้ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย ทุกคนก็ฝากความหวังว่าถ้าเผื่อมีการเลือกตั้งใหม่ทุกอย่างคงจะเริ่มต้นกันใหม่ แจกไพ่กันใหม่ก็เริ่มตากันใหม่ แต่มันคงจะไม่เป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าเราก็มองเห็นอยู่แล้วว่า ตัวเล่นในการเลือกตั้งเนี่ยมันก็มี เท่าที่เห็นอยู่เนี่ยมันไม่มีนอกจากนี้นะครับ ก็มีอยู่ สองพวกสองกลุ่มใหญ่ๆในในการเมือง กลุ่มแรกก็คือพรรคเพื่อไทยซึ่งหมายถึงคุณทักษิณด้วยผมว่าเราอย่าปฏิเสธกันเลยว่าใช่หรือไม่ใช่ คุณทักษิณอยู่เบื้องหลังและจุดมุ่งหมายของพรรคเพื่อไทยก็คือ หนึ่งต้องการกลับมามีอำนาจ ต้องการมีอำนาจแล้วก็ต้องการนิรโทษกรรมให้คุณทักษิณคุณทักษิณต้องกลับมา คุณทักษิณกลับมาแล้วถ้าเกิดกลับมาตั้งใจจะมาทำดี เหมือนกับครั้งแรกที่มาเป็นรัฐบาล ถ้าเกิดตั้งใจจะมาทำดีจริงๆนะผมว่าดีมากเลยสำหรับประเทศไทย แต่บังเอิญมันขึ้นต้นเป็นมาลิซ้อนแตกใบอ่อนเป็นมาลิลานะครับ เขามีโอกาสแล้วเขาไม่ทำดีจริงอย่างที่ควรจะเป็นก็น่าสงสารประเทศไทยเหลือเกิน เสียดายโอกาสสำหรับคุณทักษิณด้วย คุณทักษิณควรจะเป็นรัฐบุรุษ ของของประเทศไทยได้ อีกคนหนึ่งเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จทางด้านการเมือง ความสามารถเขาก็มี แต่เขาไม่ได้ใช้ความสามารถและโอกาสนั้นเนี่ยให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงต่อประเทศชาติ อาศัยช่องว่าง ที่ประเทศไทยเรายังไม่ค่อยฉลาดยังไม่ค่อยพร้อมเนี่ย แสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเอง มากเกินไป นั่นคือความน่าเสียดายอย่างยิ่งทีนี้กลับมาคราวนี้เนี่ย เราก็มองเห็นแล้วว่าไม่ได้ต้องการหวังเพียงแต่ว่า กลับมาเพื่อจะทำความดีแต่กลับมาเพื่อจะ ทำต่อไปอีก ทำต่อไปอีกเนี่ยมันอาจจะรุนแรงถึงขนาด ต้องการล้มสถาบันต้องการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของประเทศ
เขาบอกว่าเขาจะไม่แก้แค้นเขาจะมาแก้ปัญหาอาจารย์เชื่อได้ไหมคะ
อืมมัน แต่วิธีการที่ทำทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ทำ ที่จะให้คนเชื่อมั่นว่าจะเป็นอย่างนั้นต้องการกลับมาเพื่อจะกลับมามีอำนาจกลับมานิรโทษกรรมตัวเองเสร็จแล้วตัวเองก็ต้องขึ้นมาแล้วก็ ใครจะรับประกันได้ว่าจะไม่ทำต่อไปนะครับ ซึ่งอันนี้อันตราย ทีนี้พอมาถึงอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็คือรัฐบาลนี้กลุ่มของประชาธิปัตย์กลุ่มของพรรคภูมิใจไทยกลุ่มของพรรคเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นตัวเล่นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง วิธีการกระบวนการของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ต่างกันกับพรรคเพื่อไทยเท่าไหร่ กระบวนการซื้อเสียงกระบวนการมอมเมากระบวนการเล่นการเมืองเพื่อการเมือง ไม่ใช่เล่นการเมืองเพื่อประชาชน มันก็ฝากความหวังไว้ไม่ได้นะครับแล้วก็ ทำประเทศทั้งในเชิง เศรษฐกิจในเชิงกฎหมายในเชิงนิติรัฐในเชิงความมั่นคงในความอยู่ดีกินดีของประชาชนเนี่ย ล้มเหลวไปหมดทุกด้าน หวังไม่ได้เลย ถึงได้มีไอ้การประท้วงกันอย่างยืดเยื้อของฝ่ายประชาชนและพันธมิตรถึงขนาดว่าเมื่อไม่มีทางออกสองทางนี้แล้วก็เสนอแนวทางใหม่ว่าเราต้องโหวตโน
ค่ะ
นะครับ
กระแสโหวตโนตอนนี้มาแรงด้วย
ก็
อาจารย์เห็นเป็นยังไงคะมันจะมีผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการเมืองที่ดีขึ้นไหม
ก็ ก็น่าจะต้องมีนะครับเพราะว่านี่แหละคือเจตนารมณ์ของประชาชน
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละคือ กระบวนการประชาธิปไตยที่แท้จริง เพราะว่ากระบวนการประชาธิปไตยที่แท้จริงเราก็ต้องการทราบว่า เจตนารมณ์ของประชาชนที่แท้จริงส่วนใหญ่เนี่ยต้องการอะไร เขาเนี่ยสิ้นหวังกับระบบการเมือง ในปัจจุบันหมดแล้ว ไม่มีทางออกแล้วไม่ว่าจะเอาซ้ายหรือไม่ว่าจะเอาขวา มันไม่มีทางออก มันจะยุ่งเดี๋ยวนี้ก็ยุ่งก่อนเลือกตั้งก็ยุ่ง จะเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งก็ไม่รู้เลือกตั้งไปแล้วก็ยุ่ง ยุ่งแล้วก็ไม่จบนะครับ
ไม่จบ